ครับ <coughs> เดี๋ยวสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เช้านี้เดี๋ยวเราจะขี่จักรยาน นะครับ ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนครปฐมกันครับ โอเคครับมาถึงแล้ว ถึงตลาด ของวัดเจดีย์ครับตอนนี้อยู่ช่วงตลาดบนตลาดล่าง เดี๋ยวเราจะมาหาซื้อกับข้าวกัน เราจอดไปตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันเลยครับ
แต่มันจะหวานดู ลองกินดูอร่อยแล้วมาใหม่
ครับตลาด เช้าครับ เนี่ยผมก็ได้ปลาหมึกมาแล้ว ทำกับผัดกะเพราครับวันนี้ โอเคครับเรียบร้อยเราก็ได้ใบกะเพรามาแล้วครับ กะเพราเดี๋ยวเรา โอเค องค์พระปฐมเจดีย์ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกัน เข้าไปในห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำสวยมากครับ ท่านที่มาเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วห้องน้ำห้องท่าเขาดีมาก สะอาดสะอ้านนะครับเนี่ยมีห้องน้ำด้วย ด้านหน้า มีหลายจุดนะ ในองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับมีห้องน้ำอีกครับตรงนี้ ด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการฟรีครับ แต่เราแล้วแต่เราจะบริจาคนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาดกันนะ ตามศรัทธาครับตรงนี้ เราก็ขี่ด้านในนะครับด้านนี้เป็นด้านใน หลังกำแพงในวัดนะครับใน จะเห็นว่าข้างในนี่ก็สามารถจะออกกำลังกายได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ขี่จักรยานมา ด้านในนี้ออกกำลังกายกันได้นะครับด้านใน มาเดินมาวิ่งก็ได้ครับเช้า เปิดตลอดนะครับ ด้านในนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ให้กับ พวกเรานะครับ ใครมาองค์พระมาไหว้พระก็เข้าห้องน้ำได้นะมีห้องน้ำเยอะมาก สวยมากนะครับห้องน้ำแต่ละที่เนี่ย สะอาดนะครับมีคนดูแลอย่างดี เราก็บำรุงค่าน้ำค่าไฟ นิดหน่อยนะครับ
เรียบร้อยเพราะมันเป็นของที่สั่ง เสียท้องเสียมาสู่โรงแรม
ด้านนี้ด้านประตู อะไรก็ได้ ด้านศิลาขาวนะครับด้านนี้ นะฮะเราขี่เรามาเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้คือด้านในสุดนะครับ สามารถมาเดินได้นะครับออกกำลังกายได้ นี่ก็มีห้องน้ำอีกแล้วนะนี่ห้องน้ำ จะมีหลายจุดนะครับหลายมุม สะอาดสะอ้านนะครับดูมีคนดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็ ความปลอดภัยก็มี เราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟหน่อย บำรุงนะมีคนดูแลนะ เนื้อนี้ก็สวย โอเคครับเราก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ อีกประมาณสักกิโลนึงก็ถึงบ้านแล้วครับ ครับอีกประมาณ500 เมตรถึงบ้านแล้วครับ ตกฟอส ค้างไว้แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เช้านี้ก็ ผัดกะเพราปลาหมึกแล้วก็มีไข่ดาวนะครับนี่มื้อเช้าครับ